Center ตรงนี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดศูนย์กลางของวัตถุค่ะ จากนั้นค่ะให้เรากด back เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาทางด้านขวาของขอบวัตถุแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดเซตเทียบสี่ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะราบนะคะ ของจุดแกนกลางวัตถุก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะในจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม COLUMN OFFSET ค่ะและกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TotalStation ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM ห้าสิบสอง ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Offset นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะหมายเลขหนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ โปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ตรงกับ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม Offset นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ COLUMN OFFSET ค่ะ กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่าสำหรับโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ ของจุดแกนกลางของวัตถุนะคะ แต่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ Center ตรงนี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดศูนย์กลางของวัตถุค่ะ จากนั้นค่ะให้เรากด back เทียบหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นโชว์ข้อความคำว่า left นะคะ ให้เรานะคะหมุนตัวกล้องค่ะ ไปทางด้านซ้ายของขอบวัตถุค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาทางด้านซ้ายของขอบวัตถุแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดเซตเทียบสี่ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะให้เรานะคะหมุนกล้องนะคะ ไปทางด้านขวาของขอบวัตถุค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาทางด้านขวาของขอบวัตถุแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดเซตเทียบสี่ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะราบนะคะ ของจุดแกนกลางวัตถุมาให้เราแล้วนะคะ ดูที่ค่า เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ หกสิบ เซนหกมิลค่ะ หากเราต้องการดูค่าอื่นนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ เอส ดี นะคะก็จะเป็นค่า slope ของเรานั่นเองค่ะ เรายังสามารถเรียกดูค่าพิกัดณจุดนั้นได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มวัดค่าพิกัดค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ ณ จุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ ค่ะ และนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งในศูนย์การค้าสัมมากรเพชรรังสิตคลองสองค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ